นี่พ่อผมกลับมาแล้วนะ
มีอะไรเกิดขึ้นหรอพ่อเห็นสีหน้าแกดูท้อแท้มาก
ไม่มีอะไรเลยพ่อ
Partitio พ่อจะไม่แกล้งทำเป็นว่ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแกแต่พ่อมีคำแนะนำบางอย่าง ทำไมไม่ลองลงมือทำเลยล่ะ ทำในสิ่งที่อยากจะทำมากที่สุด ลูกจะไม่มีวันแพ้หากไม่ลงมือทำ แต่ก็จะไม่มีวันชนะเช่นกัน
ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะรีบกลับมามันคงใช้เวลาไม่นาน ขอบคุณนะพ่อสำหรับคำแนะนำ
ใบหน้าลูกตอนนี้มันดูสว่างเสมือนโคมไฟของคนงานในเมืองเลย
ตอนนี้ทุกอย่างมันจบแล้ว พวกมันจะบีบคั้นเราจนว่าจะแห้งเหมือนทะเลทราย
พวกนายฟังนะนายอยากได้งานแล้วฉันก็มีงานให้นายทำ มาเก็บกวาดพวกตัวดูดเลือดนั่นกันเถอะ
นายจะทำจริงเหรอ
ฉันเก็บความรู้สึกนี้ไว้ตั้งแต่ที่พวกเขาเอาที่ดินของเราไป พวกเราทุกคนต่างก็ทนทุกข์กันอย่างเงียบๆ ตอนนี้ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว เจ้าของที่ดินบัดซบนั่นสิ่งเดียวที่พวกมันคิดก็คือทำอย่างไรที่จะร่ำรวยและมั่งคั่งจากการทำงานหนักของเรา พวกมันไม่เคยสนใจเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราและเมืองของเรา นั่นคือเหตุผลที่จะต้องเอามันกลับคืนมาเอาชีวิตของพวกเราคืนมา
ฉันจะไปกับนายด้วยบอส นี่มันคือเมืองของเราพวกเราจะต่อสู้เพื่อมัน
<laughs> ขอบคุณนะสหาย ตัดสินใจกันเรียบร้อยแล้วรีบไปที่บ้านของไอ้เจ้ากิฟนั่นกันเถอะ